ยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งในมอเตอร์โฮมที่ถูกจับตามองมากที่สุดแห่งปี นั่นก็คือ Toyota Motorhome ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ว่าคุณจะวางแผนเดินทางข้ามประเทศ ทริปพักผ่อนสุดสัปดาห์กับครอบครัว หรือใช้ชีวิตแบบแวนไลฟ์เต็มรูปแบบ มอเตอร์โฮมรุ่นล่าสุดจากโตโยต้านี้ถูกออกแบบมาเพื่อผสานความน่าเชื่อถืออันเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์เข้ากับเทคโนโลยีและความสะดวกสบายที่ทันสมัย มาดูกันตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกการตกแต่งภายในสมรรถนะการขับขี่ไปจนถึงราคาว่าคุ้มค่าหรือไม่ เริ่มกันที่ภายนอก Toyota Motorhome ปี สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกโดดเด่นตั้งแต่แรกเห็น ตัวรถมีเส้นสายที่ทันสมัยดูลื่นไหลและช่วยลดแรงต้านอากาศ แต่ในขณะเดียวกันก็ยังคงความแข็งแกร่งและพร้อมลุย ตัวถังได้รับการเสริมความแข็งแรง พร้อมแผ่นป้องกันใต้ท้องรถทำให้คุณมั่นใจได้เมื่อต้องขับบนถนนขรุขระหรือเส้นทางธรรมชาติ ไฟหน้าเลดและไฟตัดหมอกให้ทัศนวิสัยที่ยอดเยี่ยมในเวลากลางคืน หลังคาติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เพื่อรองรับการใช้พลังงานเมื่อจอดแคมป์แบบ off-grid มีช่องเก็บของด้านข้างที่ใช้งานง่าย กันสาดแบบพับเก็บได้และช่วงล่างยกสูงที่เหมาะกับการเดินทางไกลหรือเส้นทางทุรกันดาร นอกจากนี้ยังมีบันไดขึ้นหลังคาและแร็กบรรทุกสัมภาระทำให้การพกจักรยานเรือคายักหรืออุปกรณ์ผจญภัยอื่นๆ เป็นเรื่องง่ายภาพรวมภายนอกให้ความรู้สึกหรูหราแต่พร้อมลุยในทุกสถานการณ์ เมื่อก้าวเข้ามาภายในจะสัมผัสได้ทันทีถึงบรรยากาศของบ้านเคลื่อนที่ อย่างแท้จริงห้องโดยสารถูกออกแบบให้โปร่งโล่งและใช้งานได้จริงวัสดุที่ใช้มีคุณภาพสูงไม่ว่าจะเป็นเบาะนั่งที่เย็บอย่างประณีต พื้นผิวตกแต่งด้วยวัสดุไม้หรือวัสดุรักโลก ห้องครัวขนาดกระทัดรัดแต่ครบครัน มาพร้อมเตาไฟฟ้าแบบ induction ตู้เย็นและพื้นที่เตรียมอาหารที่เพียงพอ พื้นที่นั่งเล่นสามารถปรับเปลี่ยนเป็นที่นอนได้อย่างง่ายดาย รองรับการพักผ่อนของผู้โดยสารหลายคน ระบบปรับอากาศแบบแยกโซนช่วยให้ภายในเย็นสบายตลอดการเดินทาง พร้อมไฟสร้างบรรยากาศที่ปรับระดับได้ตามต้องการ หลังคากระจกพาโนรามาช่วยรับแสงธรรมชาติ ทำให้ภายในดูสว่างและเชื่อมโยงกับธรรมชาติภายนอกได้อย่างลงตัว การจัดสรรพื้นที่ภายในถือเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้ โตโยต้าออกแบบให้ทุกตารางนิ้วใช้งานได้อย่างคุ้มค่า โต๊ะพับได้ตู้เก็บของแบบ modular และชั้นวางของหลากหลายจุดช่วยให้คุณเก็บสัมภาระได้เป็นระเบียบ มีจอแสดงผลความละเอียดสูงสำหรับระบบนำทางและความบันเทิง พร้อมช่องเสียบไฟและพอร์ต ยู เอส บี จำนวนมากรองรับการชาร์จอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้ตลอดเวลา ใต้เตียงและเหนือศีรษะมีพื้นที่เก็บของเพิ่มเติม เหมาะสำหรับการเดินทางระยะยาว ด้านความสบายเบาะนั่งได้รับการออกแบบให้รองรับสรีระได้ดี เหมาะกับการขับขี่เป็นเวลานานในบางรุ่นอาจมีฟังก์ชันเบาะอุ่นหรือระบายอากาศ ช่วยเพิ่มความสบายไม่ว่าจะเป็นอากาศร้อนหรือหนาว ระบบฉนวนกันเสียงช่วยลดเสียงรบกวนจากภายนอก ทำให้การพักผ่อนภายในเงียบสงบมากขึ้น ในส่วนของสมรรถนะ Toyota Motorhome ปี สองพันยี่สิบหก มีตัวเลือกเครื่องยนต์ให้เหมาะกับการใช้งานที่หลากหลาย ทั้งเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด สองจุดแปด ลิตร และเครื่องยนต์ไฮบริดเบนซินไฟฟ้า สองจุดห้า ลิตร เครื่องยนต์ดีเซลให้แรงบิดสูงเหมาะสำหรับการลากจูงหรือบรรทุกหนัก ขณะที่รุ่นไฮบริดเน้นความประหยัดและการขับขี่ที่นุ่มนวล โดยเฉพาะในเมืองหรือเส้นทางภูเขา ระบบเกียร์อัตโนมัติได้รับการปรับจูนให้เปลี่ยนเกียร์อย่างราบรื่น ไม่ว่าจะขับทางไกลหรือทางคดเคี้ยว แม้ตัวรถจะมีขนาดใหญ่แต่การขับขี่กลับทำได้ง่ายยกว่าที่คิด ระบบช่วงล่างที่แข็งแรงและเทคโนโลยีช่วยการขับขี่ทำให้รถนิ่งและมั่นคงบนความเร็วสูง รวมถึงซับแรงสะเทือนได้ดีบนถนนที่ไม่เรียบ ระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense ถูกติดตั้งมาอย่างครบครันทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบเตือนจุดอับสายตา และกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาช่วยเพิ่มความมั่นใจทั้งตอนขับขี่และจอดรถในพื้นที่จำกัด เรื่องอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงขึ้นอยู่กับรุ่นและรูปแบบการใช้งาน รุ่นไฮบริดให้ความประหยัดมากกว่า เหมาะกับการเดินทางไกลและการใช้งานทั่วไป ส่วนรุ่นดีเซลแม้จะสิ้นเปลืองมากกว่าเล็กน้อย แต่แลกมาด้วยพละกำลังและความสามารถในการลากจูงที่เหนือกว่า หากคุณมีแผนลากเรือรถพ่วงหรืออุปกรณ์เสริมรุ่นดีเซลจะตอบโจทย์มากกว่า การควบคุมพวงมาลัยและระบบเบรกทำได้ดีเกินคาดสำหรับรถในกลุ่มนี้ พวงมาลัยให้ความแม่นยำระบบเบรกดิสพร้อม เอ บี เอส ช่วยให้การหยุดรถมั่นคงแม้บรรทุกน้ำหนักเต็ม การขับทางไกลจึงไม่เหนื่อยล้า และยังมั่นใจได้ในเส้นทางที่ท้าทาย มาถึงเรื่องราคาที่หลายคนสนใจ Toyota Motorhome ปี สองพันยี่สิบหก ถูกวางตำแหน่งไว้ในกลุ่มพรีเมียมแต่ยังคุ้มค่าเมื่อเทียบกับคู่แข่ง รุ่นเริ่มต้นมีราคาโดยประมาณราว หนึ่งแสนแปดหมื่น ดอลลาร์ ขณะที่รุ่นท็อปหรือรุ่นไฮบริดที่อัดแน่นด้วยเทคโนโลยีและอุปกรณ์ออฟกริด อาจขยับขึ้นไปที่ประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่น ถึง สองแสนสามหมื่น ดอลลาร์สหรัฐทั้งนี้ราคาขึ้นอยู่กับออปชันและแพ็กเกจเสริม เช่นระบบโซลาร์เซลล์ขนาดใหญ่หรืออุปกรณ์ลุยทางออฟโรดเพิ่มเติม เมื่อเทียบกับมอเตอร์โฮมหรูจากยุโรปในระดับเดียวกัน หลายรุ่นมีราคาสูงกว่านี้มากจุดแข็งของโตโยต้าไม่ใช่แค่ความหรูหรา แต่คือความทนทานความน่าเชื่อถือและเครือข่ายศูนย์บริการที่ครอบคลุม ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับการเดินทางไกล แน่นอนว่าก็มีข้อสังเกตอยู่บ้าง ภายในอาจไม่หรูหราฟุ่มเฟือยเท่ามอเตอร์โฮมระดับ ultra luxury บางรุ่น และความจุน้ำหรือพื้นที่บางส่วนอาจน้อยกว่ารถบ้านขนาดใหญ่มากๆ แต่สำหรับนักเดินทางส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นคู่รักครอบครัวหรือสายผจญภัยความสมดุลระหว่างความสบายการใช้งานจริง และราคาถือว่าน่าประทับใจอย่างมาก โดยรวมแล้ว Toyota Motorhome ปี สองพันยี่สิบหก คือก้าวสำคัญของ Toyota ในโลกของมอเตอร์โฮม มันผสมผสานความเชื่อถือได้ของแบรนด์ การออกแบบที่ชาญฉลาดสมรรถนะที่หลากหลายและความคุ้มค่าเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ไม่ว่าคุณจะออกเดินทางช่วงสั้นๆ หรือใช้ชีวิตบนท้องถนนเป็นเวลานาน รถคันนี้ก็พร้อมเป็นบ้านเคลื่อนที่ที่พาคุณไปได้ทุกที่ตามฝันของคุณ